จงเชื่อรับเบอร์ยางรถยนต์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของจีน ท็อป 10 ของโลก ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการมองจีนหลากมุมกับดิฉันวัชรินทร์เศรษฐกุดันค่ะ ช่วงนี้เราจะไปพบกับคุณเหลยเต๋อซิน ผู้สื่อข่าวภาคภาษาไทยจาก China Media Group นะคะ สวัสดีค่ะคุณเหลยคะ
สวัสดีครับ คุณวัชรินทร์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ
คุณเหลยคะ ถ้าหากให้ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าพื้นที่ห่างไกลอย่างซินเจียงอุยกูร์ซึ่งมีประชากรหลากชาติพันธุ์ก็ได้รับการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกับพื้นที่ส่วนอื่นๆของจีน ตัวอย่างนั้นคืออะไรคะ
ครับคุณวัชรินทร์ นับตั้งแต่การประชุมสมัชชาผู้แทนทั่วประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 18 นายสีจิ้นผิงเลขาธิการคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน ได้ไปดูงานที่ซินเจียง2 ครั้ง นายสีจิ้นผิงได้กล่าวไว้ว่า ความสามัคคีของชนเผ่า เป็นเรื่องที่สำคัญมาก และกลุ่มชาติพันธุ์ 56 กลุ่มของเรา ต้องรวมตัวกันอย่างแน่นแฟ้นเหมือนเมล็ดทับทิม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัฐบาลจีนได้ดำเนินนโยบายต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่ากลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มสามารถพัฒนาได้อย่างเท่าเทียมกัน และจะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุขและดีงามยิ่งขึ้น กระบวนการนี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังสร้างเงื่อนไขที่ดีสำหรับอนาคตของประชาชนทุกกลุ่มชาติพันธุ์ แสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่แห่งความสามัคคีของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อย่างเต็มที่ ท่านผู้ชมครับ การพัฒนาทางเศรษฐกิจที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ได้สร้างโอกาสการทำงานมากมายแก่ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในซินเจียง ยกตัวอย่างเช่น ร้านอาหารบ้านเดียวกันในเมืองอาเคอซู ร้านอาหารแห่งนี้ได้รับการลงทุนร่วมกันและสร้างโดยผู้ถือหุ้น 81 ราย จากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ 7 กลุ่ม และได้กลายเป็นต้นแบบในการส่งเสริมความสามัคคีและความร่วมมือทางเศรษฐกิจ โมเดลนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มพลังทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นอย่างมาก แต่ยังช่วยเพิ่มความเข้าใจและความไว้วางใจระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอีกด้วย นอกจากนี้รัฐบาลซินเจียงยังได้ส่งเสริมโครงการฝึกอบรมสายอาชีพต่างๆ เพื่อช่วยให้เยาวชนอุยกูร์และกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ฝึกทักษะการปฏิบัติ จากการฝึกอบรมเหล่านี้ เยาวชนจำนวนมากมายประสบความสำเร็จในการหางานทำ และได้เพิ่มรายได้ของครอบครัวอย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วคุณเหลยเคยได้มีโอกาสเข้าไปในพื้นที่ซินเจียงอุยกูร์ไหมคะ อยากให้เล่าประสบการณ์ที่ได้ไปเห็นมาค่ะ
ดีครับ ในด้านประสบการณ์ส่วนตัว ผมได้เห็นถึงการพัฒนาร่วมกันของทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในซินเจียงด้วยตนเองนะครับ เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2023 ผมโชคดีที่ได้รับเชิญไปเข้าร่วมการประชุมการสื่อสารระหว่างประเทศ อินเทอร์เน็ต สวัสดีเส้นทางสายไหมครั้งแรก และได้เดินทางไปที่แหล่งท่องเที่ยวอูเจิ้นตะวันตกที่ตั้งอยู่ที่เขตอูเอ๋อเหอเมืองคาลามาย พร้อมด้วยแขกจากประเทศต่างๆตามเส้นทางสายไหม โครงการเขตท่องเที่ยวอูเจิ้นตะวันตก ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของหมู่บ้านที่ล้าหลังในเมืองอูเอ๋อเหอ เพิ่มรายได้ของเกษตรกรโดยตรง และได้ส่งเสริมการพัฒนาโลจิสติกส์ในชนบท ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการพัฒนาของอุตสาหกรรมในชนบท และวิธีการผลิตของเกษตรกรอีกด้วย นับตั้งแต่ดำเนินโครงการอูเจิ้นตะวันตกเป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่ ก็ได้ก่อให้เกิดประโยชน์มากมายแก่เกษตรกรและผู้เลี้ยงสัตว์ในท้องถิ่น บริษัทที่รับบ้านจากเกษตรกรและสร้างเป็นโรงแรมได้แบ่งกำไรให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้เป็นเวลา 2 ปีติดต่อกัน ทำให้รายได้ครัวเรือนโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 66,000 หยวน ในเวลาเดียวกัน โครงการนี้ยังได้ขับเคลื่อนการมีงานทำของเกษตรกรในท้องถิ่นอีกด้วย ทำให้มีงานต่างๆมากกว่า 160 ตำแหน่ง เช่น งานรักษาความปลอดภัยและทำความสะอาด ความสำเร็จของโครงการเหล่านี้ ส่งผลให้การจ้างงานโดยตรงมีมากกว่า 3,000 ตำแหน่ง และส่งเสริมการจ้างงานทางอ้อมเกือบ 10,000 คนในอุตสาหกรรมต่างๆ อาทิการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร การก่อสร้างและการท่องเที่ยวครับ จีนเป็นประเทศที่มีหลายเชื้อชาติตั้งแต่สมัยโบราณ กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดมีความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างใกล้ชิด มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม พึ่งพาซึ่งกันและกันทางเศรษฐกิจ และมีความใกล้ชิดซึ่งกันและกัน นี่ไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งอันล้ำค่าของจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญสำหรับการพัฒนาของจีนอีกด้วย ด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่องของรัฐบาล โอกาสในการพัฒนาที่เท่าเทียมกันสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มในซินเจียง ในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม จึงได้รับการรับรองอย่างเต็มที่ และยังส่งเสริมความสามัคคีทางชาติพันธุ์ และความสามัคคีทางสังคมอีกด้วย เมื่อมองไปสู่อนาคตด้วยการปรับปรุงและดำเนินนโยบายอย่างต่อเนื่อง ประชาชนทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ก็จะสามารถแบ่งปันผลของการพัฒนาในระดับที่สูงขึ้น และร่วมกันสร้างชีวิตที่ดีงามยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาที่ผมแบ่งปันในวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเหลยมากนะคะ ที่อย่างน้อยๆ วันนี้ก็คงจะทำให้คุณผู้ชมคนไทยเนี่ยรู้จักซินเจียงอุยกูร์ได้มากขึ้นนะคะ กับ 2 ช่วงที่ผ่านมาสำหรับช่วงนี้ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูกันให้เห็นชัดๆ ว่าซินเจียงอุยกูร์ทุกวันนี้ พัฒนาไปถึงขั้นที่คนในพื้นที่พูดได้เต็มปากแล้วค่ะว่ากำลังมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนและทันสมัยเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ